สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tara Tarot วิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้อีกแล้ว อันนี้เป็นคลิปที่เข้ามาสู่ กลุ่มของ 12 ราศีแล้วนะคะ เพราะว่าไข่ลงธาตุทั้งหมดไปเรียบร้อยก็ทยอยทยอยกันมานะไข่ก็จะแบบว่าไม่กดดันตัวเองมากเกินไปแล้วว่าไข่จะพยายามทยอยมาเท่าที่จะทำได้ เท่าที่จะเร็วที่สุดได้นะคะ Energy นี้มาเปิดด้วยพลังงานราศีและคณะดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภเพราะว่าเป็นเข้าเดือนพฤษภาคมเนาะทีนี้ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามกด subscribe ให้หน่อยนะคะทุกคนแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ จะบอกว่าเหมือนเดิมเลยก็จะมีการประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมก่อนที่จะเข้าคลิปเนื้อหาต่างๆตรงนี้นะคะ ก็ ฝากทุกคนนะคะ ใครที่ ต้องการที่จะดูดวงหรือสั่ง wallpaper ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่สนใจหรือมีความประสงค์หรือพร้อมในการสั่งในการจองในการอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องการดูดวงและ wallpaper นะคะ ขอคนจริงเท่านั้นถึงจะแอดมาถ้าไม่พร้อม หรือไม่มีเจตนาที่ต้องการจะจองหรือสั่งอย่าเพิ่งแอดมานะคะ ทีนี้ก็จะมีโปรที่เป็นอย่างเช่นโปรด่วน 199 ถามไพ่ไม่เกิน 3 ข้ออ่านไพ่ไม่เกิน 5 นาที แล้วเป็นใครที่แบบเฮ้ยโดยเฉพาะใครที่ดูครั้งแรกเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วใครที่แบบอยากได้ดูไพ่ทั้งเซต แล้วมันคุ้มกว่าใครต้องบอกเลยว่าต้องแนะนำโปรหลักเพราะโปรหลักเป็นโปรที่อ่านไพ่เยอะสุดแล้วก็คุ้มสุด คือได้ทั้งไพ่รัก ได้ทั้งไพ่รวมที่เป็นไพ่ทาโร่15 ใบ แล้วก็ได้ไพ่คำถามเจาะด้วย คือทั้งหมดในไพ่โปรหลักจะมีทั้งหมด 3 เซต คือเยอะมากนะคะ คือต้องบอกว่าหายากมากๆ เพราะว่าปกติส่วนมากคือถ้าไม่อ่านเป็นแบบว่าเป็นไพ่แบบพื้นไปเลย ก็จะเป็นไพ่ที่แบบส่วนมากจะเน้นที่เจาะคำถามมากกว่า แต่ของไข่จะมีไพ่แบบ 3 เซตให้ แล้วก็แถมมีไพ่ที่เป็น Oracle ไพ่รักแบบที่ ทั่วไปเขาไม่ได้เปิดกันให้ด้วยนะ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีโปรเสริมที่เป็นโปรสองความรู้สึกด้วยนะคะ ที่คนชอบดูกันก็จะเป็นโปร 599 โปรรูปดอกกุหลาบสีแดงๆมันเป็นโปรที่2 feeling ตรงๆล้วนๆเลย อย่างเช่นว่าใครมีคนรักเก่า ใครมีคนที่แบบคุยแล้วรู้สึกว่ายังไม่รู้ความรู้สึกของเขาว่ามันจะเป็นไปในแนวทางไหน มันเป็นยังไงถึงเราอะไรแบบเนี้ย ก็มาดูโปรนี้เป็นโปรพิเศษ นะคะ มันเป็นโปรเสริมที่ใครทำโปรเดียวเลย เป็นไพ่หายากด้วย แล้วไข่ก็จะมีแอบดูไพ่บางอย่างด้วย มันเป็นสไตล์การดูของไข่นะคะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ wallpaper เสริมดวง ถ้าใครต้องการจะสั่ง wallpaper เสริมดวงทักมา แอดมา มาจองกัน เพราะว่า wallpaper ของไข่คือไข่แต่งจัดให้จัดเต็มมากๆ ให้ใช้ไพ่ถึง 5 ใบ แล้วแต่งของแต่งทุกอย่างสวยๆฉ่ำๆมีทั้งลูกค้าผู้ชายผู้หญิง แล้วคือแบบหลายๆท่านคือต้องบอกว่าส่วนมากเลยอะ คือสั่งกันแบบว่าเกิน1วอส่วนมากเลยนะ เพราะว่ามันราคาถูกอะต้องบอกแบบนี้เลยไข่ตั้งราคาต่ำกว่าตลาดมากๆเมื่อเทียบกับงาน artwork แบบนี้นะคะ หายากมากๆในตลาดเพราะว่างาน artwork แบบไข่หรือบางที่อะไม่ได้แต่งให้จัดเต็มแบบไข่อะ ราคาสูงมากบางที่แบบเฉียดพันนะคะหรือที่อื่นๆมีบางที่เป็นพันด้วยก็มี อ่ะโอเคทีนี้ ก็มาดูพลังงานกันนะว่า energy ในวันนี้ของพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไข่ก็จะมีสับแยกไว้แบบนี้เดี๋ยวขอมาเริ่มที่ไพ่นางฟ้าก่อนไพ่มี Waiting for แล้วก็ไพ่ในกองไพ่มีพลังงานพวก energy แบบไพ่ flirt ไพ่ separation let your friends help you คือ keep an open mind คือต้องบอกว่า พลังงานตรงนี้เนี่ย energy ของพฤษภบางท่านอาจจะมีใครให้ flirt หรือมีใครเข้ามาแบบว่า เขาเรียกว่าแอลจีบเตาะอะไรแบบนี้กันอะไรแบบนี้นะหรืออีกในหนึ่งคือต้องบอกว่า พลังงานแบบนี้พฤษภบางท่านยังรอคอยความรักอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นคนโสดที่ก็คือเป็นโสดแต่ในขณะเดียวกันโสดบางท่านตรงนี้ของพฤษภไม่ได้โสดสนิทสำหรับบางท่านที่ลิงก์กันกับคลิปนี้นะ เพราะว่าเห็นไพ่พลังงาน flirt ไพ่ energy แบบนี้ขอพูดแบบนี้ก่อนคือพลังงานรักตรงนี้บางท่านน่ะจะมีช่วงเวลาให้รอคอยแน่นอนแต่การรอคอยเนี้ยเมื่อถึงวันหนึ่งที่คุณหมดช่วงเวลาต่างๆที่เป็นจบช่วงการรอคอย มันจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้แล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่คุ้มค่ากับที่เสียเวลารอคอยด้วยนะคะทีนี้ใครในวันนี้ที่มีแบบว่ารักอย่างเช่นมีใครให้แอลให้จีบหรือมีใครมาแอลมาจีบมาเตาะมาคุยมาอะไร ก็ว่ากันไปแต่ถ้ายังเป็นรักที่มันยังไม่ถึงขนาดที่ว่าแบบไปไกลมากหรือสัมพันธ์ที่มันแบบมี commitment อะไรมากก็ไม่เป็นไร ก็คือรอคอยไปแล้วก็เหมือนแบบใช้ชีวิตสวยๆหล่อๆไป อะไรแบบนี้ทีนี้ energy ของไพ่เซตแรกก่อนพลังงานของ energy พวกโสดนะคะจะมี อัศวินไม้เท้ามี4ไม้เท้ามี2ดาบแล้วก็มี The Chariot พฤษภบางท่านตรงนี้อยากได้รักแบบคนต่างแดนคนไกลหรือบางคนเป็นพฤษภอยากได้รักต่างประเทศต่างชาติ เพราะด้วยอิทธิพลไพ่นี้ด้วยแล้วก็ต้องบอกว่า energy ของบางท่านตรงนี้อ่ะ เขาเรียกว่าบางคนมีใครที่สานสัมพันธ์หรือมีใครเข้ามาในชีวิตหรือเข้ามาแบบว่าคุยอะไรผ่านทางแบบ แชทผ่านทางแบบ โซเชียลหรืออะไรก็ว่าไป นะคะคือมันจะมีบางคนที่แบบว่า มี พลังงานชนิดเป็นโสดใช่ปะแต่จริงๆแล้วอ่ะไพ่แบบเนี้ยต้องบอกว่าบางคนอ่ะโสดแบบที่ก็ไม่เชิงว่าโสดซะทีเดียวคือโสดแหละแต่ว่าไม่ใช่คนที่โสดแบบ เงียบไปเลยแบบที่แบบชีวิตแบบร้างว่างแบบ zero แบบ none ในเรื่องของ การที่จะมีใครเข้ามาเลยนะคือมันมีคนที่มีใครเข้ามาค่ะตรงนี้พวกพลังงานโสดๆหรือมีใครที่อยากจะเข้ามาต่ออะไรแบบเนี้ยมีใครอยากที่จะเข้ามาแบบว่าโอเค มาแบบมาจีบมาคุยมาสานสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยด้วยอิทธิพลที่มันมีไพ่แบบนี้ด้วยอะนะ พวกอัศวินไม้เท้าแต่อัศวินไม้เท้ามันก็จะเป็นแบบให้กับว่าใครที่โสดคือก็ดูไปอ่ะ อย่าเพิ่งแบบอะไรมากเพราะว่า energy แบบเนี้ยมันมีไพ่ของคนที่จะมีความรู้สึกลังเลด้วย ลังเลหรือสับสนว่าแบบ คือ ก็แบบยังไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนหรือตัดสินใจยังไงกับคนไหนหรือแม้กระทั่งตัดสินใจยังไงกับความสัมพันธ์ที่จะเป็นยังไงกับใครหรือจะไปยังไงต่อไปอะไรแบบนี้ค่ะมันมีความลังเลไพ่นี้จะเป็นไพ่ make decision หรือเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่จะต้องทำการตัดสินใจหรือมีสถานการณ์ที่รู้สึกสับสนลังเลในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะEnergy พลังงานแบบนี้ด้วย คือต้องบอกว่าบางท่านตรงนี้ก็จะมีความสุขแฮปปี้ดีในชีวิตสำหรับโสดบางท่าน แต่ถามว่าเป็นไพ่ที่แบบบางคนถึงขนาดว่า อยู่ในช่วงที่เป็น energy ที่สามารถรู้สึกว่า settle down ได้หรือยัง ก็คือ พลังงานแบบนี้บางคนก็อาจจะมีชีวิตที่ลันลา มีอะไรที่แฮปปี้ของพฤษภบางท่าน แต่แบบว่าก็อาจจะยังไม่ได้แบบถึงขนาดว่าเป็นไพ่ที่มีไพ่เหรียญหรือไพ่ถ้วยที่มันแบบสวยมากอะไรขนาดนั้นนั่นนะคะ ทีนี้ energy อย่างที่บอกไพ่แบบนี้บางคนตรงนี้มีเกี่ยวกับธาตุไฟ พฤษภบางท่านตรงนี้เกี่ยวกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็บางท่านตรงนี้เป็นพฤษภที่ดีลกับชาวกรกฎได้ด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าไพ่แบบนี้บางคนเนี่ยเกี่ยวกับคนในแบบอย่างเช่นคนในเครื่องแบบคนต่างชาติคนที่แบบเขาเรียกว่ามีพวกสายงานแบบ overseas หรือเป็นพวกสายแบบ ยูนิฟอร์มต่างๆอะไรแบบนี้ นับหมดได้หมดเลยนะ แล้วก็ต้องบอกว่าพลังงานแบบนี้บางคนนะคะ บางคนตรงนี้ที่เป็นพวกพฤษภเนี่ยจะมีในศาสตร์ของอย่างเช่นว่าแบบเขาเรียกว่า ถ้ามีการแบบเดินทางไกลหรืออะไรแบบนี้หรือมีใครที่เดินทางมาหาอะไรแบบเนี้ยคือบางทีมันจะมีในเรื่องของความแบบว่า โชคดีกับอะไรบางอย่างหรือว่าหมายให้กับว่าเรื่องราว happy happy บางอย่างที่ดีต่อใจมีสำหรับคนโสดบางท่านตรงนี้ ทีนี้ energy ต่อมานะไพ่ดูพลังงานของไพ่ที่เป็นพวกคนที่แบบเป็นพฤษภที่มีแบบคนรักอะไรแบบนี้หน่อย ทีนี้คือต้องบอกว่าบางท่านตรงนี้เป็นพวก energy ที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับต่างชาติได้แหละ ที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติได้แล้วก็เป็นบางคนที่แบบดีลกับใครที่แบบว่าอาจจะอยู่กันแบบไกลอะไรแบบนี้ ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าไพ่ในเซตเมื่อกี้มันก็มี Chariot ขึ้นมาด้วยเนาะทีนี้พลังงานนี้นะคะในเซตต่อมามี1ถ้วยมี Queen ไม้เท้า มี2เหรียญ มี Magician คือไข่ต้องบอกเลยนะว่า energy ของพฤษภคู่รักบางท่านที่รักกันโอเคนะ เป็นรักที่แบบเป็นคู่รักที่โอเคอะไพ่แบบเนี้ยดีนะ คือพลังงานมี energy ถ้วยที่สวยแบบนี้ แล้วก็ไพ่มี energy ไพ่ใหญ่ Magician ด้วย เป็นไพ่สวยค่ะ และไข่ต้องบอกอย่างนี้ว่า คนที่เขาเรียกว่าพฤษภบางท่านอ่ะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นคนรักของคุณอ่ะ มันจะมีพลังงานแบบนี้คือ มีใครบางคนตรงนี้ที่เป็นพวกคนรักในคลิปนี้ที่แบบว่า คนที่สามารถที่จะทำให้อีกคนนึงมีความสุข หรือเพราะว่ามันมีไพ่ที่เป็นไพ่นักเวท ฉะนั้น energy เนี้ยมันจะมีใครที่อย่างเช่นว่าพยายามเป็นคนรักที่ดีของใครบางคน หรือมีใครบางคนพยายามเป็นคนรักที่ดีของเราอะไรแบบนี้ พลังงาน energy ของคู่รักบางท่านที่มองหาและเห็นถึงความที่แบบเฮ้ยคนเนี้ยคนรักของเรามีเสน่ห์ดึงดูดแบบน่าหลงใหลมีความเซ็กซี่มีความแบบ attractive มันจะมีพลังงานแบบนี้ จะมีพลังงานที่รู้สึกรักอ่ะมันจะมีความรู้สึกรักอยู่ตรงนี้กับคู่รักที่โอเคกัน เพราะว่าไพ่มันมีถ้วยแบบนี้ด้วยอะนะคะ แล้วไข่ต้องบอกตรงว่า พลังงานนี้มี energy ของคนที่สามารถเกี่ยวกับธาตุไฟได้ด้วยนะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีพลังงานที่สามารถเกี่ยวข้องกับพลังงาน กัน พลังงานของ เมถุนได้ด้วย ทีนี้ energy ตรงเนี้ย ต้องบอกว่า คู่รักบางท่านจะเป็นพวกคู่รักที่พยายามแบบว่าโอเคปรับกัน ถ้ามีอะไรก็ต้องจูนกันให้ได้ ถ้ามีปัญหาหรือมีอะไรบางอย่างที่เป็นคู่รักแต่ละคู่มันเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องมีปัญหาหรือเปาะแปะหรืออะไรแบบนี้ บางคนเป็นปัญหาใหญ่บางคนเป็นปัญหาเล็ก แต่บางคู่รักตรงนี้จะต้องเหมือนใช้การที่พยายามที่จะต้องเหมือนแบบ balance กันให้อยู่ หรือปรับกันให้ได้ แล้วก็ energy ตรงนี้นะคะ ถ้าคู่รักบางท่านที่มีปัญหาอย่างเช่นทะเลาะกันแรงๆ หรือมีอะไรบางอย่างที่แบบว่ามันเป็นปัญหาของคู่ของคุณที่แบบมันค่อนข้างที่จะแบบ มี issue หรืออุปสรรคบางอย่าง โดยเฉพาะการทะเลาะ หรือโดยเฉพาะการที่มีปัญหาแตกหักอะไรบางอย่าง ไพ่แบบเนี้ย energy บางคนตรงนี้ มันจะมีการหมายให้กับว่า พลังงานคือการรอแบบการสานรอยบางอย่าง การที่มีการ reconcile การที่มีการเหมือนคล้ายๆกับว่าปรับจูนแล้วมีสภาพของการแบบ ฟื้นคืนสภาพอะไรแบบนี้ได้ด้วย เพราะไพ่ energy ลักษณะแบบเนี้ย ในกองไพ่ของคุณมันมีพลังงาน Tower ด้วย ฉะนั้น energy แบบนี้คือต้องบอกว่าคู่รักบางท่าน ที่เป็นคนรักกันของพฤษภบางท่านตรงนี้ รอเหมือนกันเหมือนคล้ายๆกับหมุนคืนมา รอกับการเหมือนคล้ายๆกับการปรับและเริ่มใหม่ แล้วก็เหมือนจูนทุกอย่างหรือเซตทุกอย่างแบบให้มันเข้าที่ พลังงาน energy แบบนี้ต้องบอกว่าพวกที่เป็นอย่างเช่นรักกันแต่มีพลังงานลักษณะของ energy ของการรอคอยอะไรแบบนี้คือมันมีการเหมือนคล้ายๆกับว่าไพ่มันเป็น infinity ขึ้นถึง2พลังงานอยู่ในเซตนี้อะค่ะ แล้วไพ่ในกองมีไพ่ Tower เพราะฉะนั้น energy บางอย่างคู่รักบางท่านน่ะที่เป็นพวกพฤษภอะเป็นเหมือนคล้ายๆกับคู่ที่แบบว่ากลับมาหากันหรือเป็นพวกบางคู่ที่แบบว่ารอการกลับมาหากันอะไรแบบนี้ด้วย รอบางท่านตรงนี้เป็นพวกคู่รักที่แบบว่า บางทีคนบางคนจะรู้สึกว่าเหมือนรอให้ดวงแบบจังหวะของชีวิตรักอะเปิดหรือทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นมากกว่านี้เลยแบบนี้เพราะคู่รักบางท่านตรงนี้มีความรักให้กันอยู่มากๆนะคะทีนี้ไพ่พลังงาน ในเซต energy ที่เป็น Love Oracle ที่ไข่แบบมีให้นะ พลังงานมี energy ไพ่นี้ Snake Competition enemy clever look over your shoulder the other woman คือไพ่แบบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของเขาเรียกว่าศัตรูคู่แข่ง ความเฉลียวฉลาด เพราะฉะนั้นอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของความรัก หลายๆท่านตรงนี้นะคะ คือบางคนน่ะอาจจะอยู่ในช่วงพลังงานที่โอเคคือบางครั้ง โดยเฉพาะ พฤษภบางท่านที่แบบว่าโอเคอาจจะเหมือนคล้ายๆกับจะต้องใช้ชีวิตหรือว่ามีสัมพันธ์หรือเวลามีสัมพันธ์สานสัมพันธ์อะไรคือต้องพยายามอย่างเช่นเหมือนแบบ มีการสังเกตสังกา มีความฉลาดเฉลียวในเรื่องของการที่เราจะดีลหรือสานสัมพันธ์กับใครแล้วก็พลังงานของ energy ของบางคนน่ะต้องบอกว่าคนบางคนเนี่ยบางทีมันอาจจะมีสถานการณ์ที่แบบว่าเป็นพวกแบบ ศัตรูหรือว่าความแบบที่บางคนมีเรื่องของการที่แบบว่ามีใครที่ไม่ได้แบบ จริงใจจริงจังอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าไพ่แบบเนี้ยอิทธิพลบางอย่างอ่ะมันยังมี energy ที่หมายให้กับว่า พฤษภบางท่านอาจจะยังต้องอยู่ในช่วงของการที่โอเคไฟหรือว่าผ่านแบบเหมือนคล้ายๆกับไฟกับดวงตัวเองด้วยแล้วก็ไฟกับอิทธิพลรอบข้างหรือสิ่งหลายๆอย่างที่แบบว่าบางทีมันยังเป็นเหมือนแบบ ดวงที่เขาเรียกว่าจะใช้คำว่า ดวงของบางคนดวงรักของบางท่านยังหมายให้กับว่า ดวงยังเป็นเหมือนศัตรูในเรื่องของพลังงานรักของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนึกออกปะคะ ทีนี้ energy แบบเนี้ย ไพ่พลังงานตรงเนี้ยต้องบอกว่าบางคนถ้ามีปัญหาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับบุคคลอื่นด้วยก็ให้ระวังบุคคลอื่นๆด้วย บุคคลอื่นๆที่หมายถึงว่าบุคคลอื่นๆที่แบบว่าที่ไม่ได้เกี่ยวที่นอกเหนือจากคุณทั้งสองคนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ไพ่มี energy นี้ด้วยนะคะเนี่ยไพ่ในกองมีไพ่ love Unconditional love, self love, oneness, passion, affection, attraction ไพ่เนี้ยที่ว่ามาคือคำนี้เลย ไพ่แบบเนี้ยคือพลังงาน oneness คือพลังงานทุกอย่างเลย passion attraction affection คือความรักความเป็นหนึ่งเดียว ความรักที่มีให้อยู่เสมออะไรแบบเนี้ย นะคะ มันมีคู่รักบางท่านตรงนี้ที่มีความรักให้กันอยู่เสมอแหละ สำหรับใครที่เป็นพวก energy โสดที่แบบว่ายังโสดและยังไม่ได้มีใครแบบว่า commitment อะไรแบบมากมายขนาดนั้น หรือยังเป็นโสดที่แบบว่าโสดไม่ได้สนิทโสดที่แบบว่ามีใครเข้ามาในชีวิตเหมือนกัน แต่ก็แบบว่ายังไม่สามารถที่จะเลือกได้ หรือจับวางได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ชิวๆค่ะ มีความสุข แล้วก็รักตัวเองมากๆเนาะอ่ะโอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นพลังงานของ energy ของพฤษภ ในช่วงคลิปเดือนพฤษภานะคะ บางอย่างมันอาจจะเกิดก่อนหน้านี้หรือบางอย่างมันอาจจะแบบว่าเกิดอยู่ในช่วงใกล้ๆ ต้องบอกว่าคลิปแบบนี้บางคนอ่ะมันมีเรื่องราวที่เกิดมาก่อนหน้านี้ได้แล้วด้วยหรือบางคนอ่ะ ดวงบางคนไพ่พวกนี้มันอาจจะไปลิงก์อีกทีนึงหลังจากนี้ได้อะไรแบบนี้นะคะ เปิดใจ Open Mind มากๆโอเคเรียบร้อยวันนี้ไปก่อนใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวแล้วก็ สั่งวอลเปเปอร์ก็ทักมาที่ไลน์ของใคร KHIDOZ นะคะ ขอบคุณมากเลยวันนี้ไปก่อนนะคะ รักนะคะ สวัสดีค่ะ